สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ เครื่องชั่งน้ำหนักของทาง Xiaomi นะครับ เป็นรุ่น Mi Body Scale สอง นะครับผม ซึ่งก็เป็นเวอร์ชั่น สอง แล้วนะฮะ ทีนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ต้องบอกว่าเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนี้นะครับ ก็ขนาดเนี่ยค่อนข้างกำลังเล็กเนี่ยพอดีมือเลยนะครับ คือถ้าแกะมาเนี่ยก็น่าจะเหยียบสองเท้าเต็มพอดีเนาะ อ่ะ มาดู detail ข้างนอกกันบ้าง ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เป็น Mi Body Composition Scale เวอร์ชันสอง ส่วนสีเนี่ยที่ผมมีอยู่ในมือเนี่ยคือสีขาวนะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะมีสีอื่นด้วย ก็น่าจะเป็นสีดำนะ แต่ว่าจำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ รองรับบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็แหล่งจ่ายไฟเนี่ยใช้แบตเตอรี่ขนาด เอ เอ ทั้งหมด สี่ ก้อนนะครับ สามารถใช้งานร่วมกับ Android เวอร์ชัน สี่จุดสี่ ขึ้นไปนะครับ หรือระบบปฏิบัติการ iOS เนี่ยเวอร์ชัน สิบจุดศูนย์ ขึ้นไป เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน ถ้าเป็นของใหม่นะครับเขาจะมีสติกเกอร์ seal เอาไว้นะครับ ที่ด้านล่างอยู่หนึ่งตัวนะครับ ปึ๊บ แกะเปิดมานะครับ ชั้นแรกก็จะเป็นกระดาษที่เขาวางกันเอาไว้นะครับ อ่ะ เราก็จะเจอกับเครื่องชั่งน้ำหนักเลยนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ ที่ด้านล่างกล่องนะครับ น่าจะเป็นคู่มือนะครับ ไม่แน่ใจว่ามี อ่ะ แบตเตอรี่ไม่มีนะครับ ข้างนอกไม่มีอะไรแล้วนะครับ มีอยู่เท่านี้เลยเนาะ อ่ะ มาดูคู่มือก่อนว่าเขามีอะไรให้บ้าง ก็เป็นคู่มือนะครับ ทั้งหมด สอง เล่มนะฮะ ก็หลากหลายภาษานะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยยังไม่มีภาษาไทยนะครับ ไม่มีอะไรอยู่ข้างในแล้วนะครับ มีอยู่เท่านี้จริงๆเวอร์ชั่นที่ผมได้มาเนี่ยก็คือเป็นเวอร์ชั่นของ Global นะครับ ก็คือนำเข้ามาโดยบริษัท Fanlink อย่างถูกต้องนะครับ ผมเคยซื้อเครื่องชั่งน้ำหนักของยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้าตัวยุ่นเหมยนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนั้นเนี่ยผมนำเข้ามาเป็นเวอร์ชันจีนนะครับ แล้วพอใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันไม่ support กับซอฟต์แวร์ที่เป็นเวอร์ชัน Global นะครับ ก็เลยทำให้มีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ถ้าใครจะเล่นของ Xiaomi อะไรพวกนี้เนี่ยแนะนำนะครับผมควรจะใช้ของที่เป็นเวอร์ชัน global จะดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่สันทัดนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครสันทัดบอกว่าเออใช้ไม่มีปัญหาใช้กับเวอร์ชันจีนได้ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ตรงนี้อ่ะ เจ้าตัวเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ ตรงนี้ก็ถูกถุงซีลมานะครับ รู้สึกว่าจะไม่ได้แถมแบตเตอรี่มาให้นะครับ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า เป็นสเกลสวยงาม ไม่ได้มีจอ display อยู่ด้านบนนะครับ จอเนี่ยน่าจะฝังอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชั่งน้ำหนักเนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ ด้านหลังก็เป็นเฉพาะที่ใส่แบตเตอรี่นะครับ อ่ะ มีใส่ เอ เอ ทั้งหมด สี่ ก้อนนะฮะ เจ้าตัวนี้นะครับที่ด้านล่างเนี่ยตัวฐานด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นยุ่นๆหน่อยนะครับ ผมก็จะว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ใช้ในการรับน้ำหนักด้วยนะครับ ส่วนไอ้ตัวสีเงินตัวนี้ก็คือก็เอาไว้ไหลผ่านไฟฟ้านะครับสำหรับเข้าไปสู่ร่างกายเพื่อวัดมวลต่างๆนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครจะชั่งน้ำหนักที่เป็นลักษณะเครื่องชั่งแบบนี้นะครับก็ควรจะเหยียบให้ตรงจุดเหล่านี้นะครับเพื่อให้เจ้าตัวกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันไหลเข้าไปในร่างกายเพื่อวัดในส่วนของมวลต่างๆออกมานั่นเองโอเคเดี๋ยวเรามาใส่แบตเตอรี่กันโอเคครับใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยด้านบนก็จะแสดงผลเป็นวิ่งวิ่งนิดนึงโอเคก็เข้าใจว่ามันแสดงผลสักนิดนึงเนี่ยก็คือบูตอยู่น่าจะเป็นการบูตเครื่องอยู่นิดนึงนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะชั่งน้ำหนักได้นะครับเดี๋ยวเราต้องโหลดแอปพลิเคชันก็สำหรับแอปพลิเคชันที่เราต้องใช้นะครับคือตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่ามันจะผูกกับ Mi Home นะครับแต่ว่ามันต้องใช้เจ้าตัว Mi Fit นะครับซึ่งเกี่ยวกับสุขภาพของทาง Mi เขานะฮะอ่ะ ก็ทำการติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยก็เมื่อทำการติดตั้งเจ้าตัว Mi Fit เรียบร้อยนะครับสามารถที่จะกดปุ่ม Add Device ได้เลยครับแล้วมันจะมีให้เลือกนะครับว่าเป็น band นะครับ band band ก็คือเจ้าตัวสายรัดข้อมือนะครับ Mi ตระกูลต่างๆนะครับ Watch ก็คือสำหรับนาฬิกาข้อมือนะครับส่วนเจ้าตัวของเราเนี่ยเป็นตัว Scale นะครับก็กดเข้าไปได้เลยเมื่อกดเข้าไปนะครับระบบเนี่ยจะบอกว่าให้คุณเนี่ย pair กับเจ้าตัวเครื่องนะครับก็คือให้เราเนี่ยขึ้นไปเหยียบที่เครื่องนะครับได้เลยทีนี้นะครับพอเมื่อเราชั่งเรียบร้อยนะครับตัวผล result ค่าต่างๆนะครับที่เครื่องวัดมาได้เนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของหน้าแรกนะครับแล้วเราก็สามารถเหยียบเข้าไปในส่วนของ weight ได้เลยครับมันก็จะบอกนะครับผมว่าข้อมูลอะไรต่างๆนะครับซึ่ง detail แต่ละส่วนเนี่ยก็ลองไปศึกษาดูนะครับว่าเจ้าตัวเครื่องวัดเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้างนะก็ในส่วนของน้ำหนักนะครับเราสามารถ track ได้นะครับจากในส่วนของ weight นะครับส่วนค่าอื่นๆนะครับคุณสามารถที่จะเข้าไปดูได้จากตัว body scale แต่ละค่านะครับของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันนะครับซึ่งค่าแต่ละตัวเนี่ยก็ลองศึกษาดูนะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับว่าจะมีผลยังไงนะครับเราควรจะไปเน้นตรงไหนนะครับหรือว่าเราส่วนไหนเนี่ยยังขาดอยู่นะฮะตรงนี้ก็เครื่องตัวนี้นะครับวัดได้อยู่ประมาณสิบค่านะครับตรงนี้สามารถวัดค่าอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมขึ้นโชว์ให้ดูแล้วกันนะก็โอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ